สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็ มาเที่ยวงานบิ๊กไบค์นะครับ บี เอ็ม เอฟ นะครับ นี่ก็อยู่หน้าลานกันแล้ว แม่งรถโคตรเยอะเลย นี่ครับ วันนี้มีคอนเสิร์ตมีลานบงลานเบียร์ให้กินด้วย รถแม่งเป็นพันเลย ก็จะมีของซุ้มพี่ดอมนะครับ Honda Big Wing มาเปิดมี Yamaha มาเปิดซุ้มนะครับ ก็รถก็เยอะมาก มากันแปดมาสิบสี่คันหลงเหลือสองคัน
สามสี่คัน
เหลือสามสี่คัน ที่จอดแม่งไม่มี ร้อนก็ร้อนนะครับ ก็วันนี้ก็ อี อาร์ มาทุกค่ายนะวันนี้ก็ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะที่เข้ามาเที่ยวกันเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ วันนี้ก็ร้อนมากร้อนมาก เดี๋ยวจะหากินเบียร์ก่อนนะครับ เพื่อนๆที่ขับ รถกันมาก็ช่วงนี้ก็ยังมีที่จอดอยู่บ้างครับนิดหน่อยนะสองสามคันนะฮะ ถ้ามาเป็นแก๊งก็ แนะนำก็เกาะกลุ่มดีนะครับอาจจะหลงกันได้นะครับ วันนี้ดูคติเยอะมากฮะ
เปล่า นี่จอดนี่จอด ใกล้กัน ใกล้จอด นี่จอด
ก็สาวๆสวยๆเยอะมากครับ
คู่หนึ่งบอกว่าแยกเลย นี่มา
สิบสี่คนเหลือเท่านี้นะครับเหลือแค่นี้นะครับเหลือแค่นี้
ไม่นี่ข้างในข้างในข้างในนี่นี่นี่
อ๋อนี่ด้วยนะครับเหลือแค่นี้นะครับ หายไปไหนกันหมดแล้วฮะ
อยู่ข้างในสองคน
อ๋อ ลักษณะเปิดเบียร์รอกันแล้ว
ฮะ
หลงหลงหลง
นี่ผมมาถึงนานมากเลยเดินเข้าเดินออกเลย
อ๋อ ให้ผมไปจอดรออยู่นู่นโค้งพระรามเก้านู่นน่ะ
โอ้ตาย
ก็ก็คุยกันบอกว่าเดี๋ยวจะมาเส้นเพชรบุรีไง
ไปหาเบียร์กินกันก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ร้อนมาก
แล้วแล้วพวกเขาที่ยังไม่มาอีกอ่ะ
เออแล้วคู่แฝดไปไหนแล้วคู่แฝดอะ
เออ
คู่แฝดเขาผมไม่มีเบอร์เขาเลยนี่ คู่แฝดที่มากับแฟนเขาครับ เขาอยู่ข้างในแล้วฮะ ก็คู่แฝดอยู่ข้างในแล้วครับ อันนี้ก็ครบแล้วมั้ง
แล้วพี่นัทพี่นัทไปไหนเนี่ย
ข้างในเก้าอี้เต็มอ่ะมีความรู้สึกเหมือนต้องซื้อที่นะ
ประมาณนั้นเราก็ไปอาศัยชิวๆยืนกินกันเลยครับ
ฟ้าน่าสวยนะ
มาพี่ โอเคครับเดี๋ยวไงจะอัพเรื่อยๆนะครับ
นี่ นี่ขับด้วยกันอยู่ที่ลานพันลูกครับกลุ่มนี้
อ๋อโอเคพี่ยกล้อมาเอา
ไม่ใช่ครับวันนั้นไม่ได้ไป
<laughs> เซ็งมากเลย